คำลุงระวังตก
อ่ะ ยอดนะครับยอดทั้งหมดทั้งสิ้นของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ
ยอดยอดยอดฟัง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 
ใครจะต่อไหมล่ะขาดอีกนิดนึงอ่ะสี่หมื่นอ่ะ มีใครจะต่อไหม ต่อไหมครับ
ครบสี่หมื่นครบสี่หมื่นเฮ้ยยกมาเลย
ทานตะวันบอกโอ้ยนอลุงเก็บเสียงหน่อย โอ้ยมันติดมันมันมันติดลมทานตะวันเลย ใจมันรักใจมันรัก
ดูแล้วมาจับแล้ว
สามหมื่นเก้า
ทำบุญแล้วลื่นไหลไงทำบุญแล้วลื่นไหล
สิบบาท
นั่นแหละก็ยังเหลือ
สามหมื่นเก้าพันสิบบาท
ประกาศพี่
ยังเหลือ
ฟัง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 
ครับยอดนะครับประกาศแจ้งยอดทั้งหมดนะครับ สามหมื่นเก้าพัน สิบ บาทนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะ
ยอดยอดเก่าหนึ่งหมื่นหกพันเท่าไหร่เก้าบาทนะ
เก้าบาท รวมเป็น นะครับจะมีใครติด
รวมเป็นห้าหมื่นห้าพันสิบเก้าบาท
ยอดต้นนะครับยอดต้นที่ที่เรานะครับ ห้าหมื่นห้าพันสิบเก้า บาท
สาธุสาธุสาธุ
สาธุอันนี้ เลขสวยนะครับ
เลขสวยนะห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
คือบ่เบาใส่ไหม
เลขสวยปะ
ห้าห้าศูนย์หนึ่งเก้า
ผู้ใดพาเว้าแบบนั้น
ห้าหมื่นห้าพัน
เลขที่ออก
สิบเก้าบาท
เลขที่ออก
นะครับ ยอดต้นกันนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับสองวันวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วก็วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับยอดทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ห้าหมื่น ห้าพัน สิบเก้า ล้านบาทนะครับ
สาธุสาธุ
สา ธุ สาธุ สาธุอนุโมทามินะครับขออนุโมทนาสาธุกับ
สาธุ
เอฟซี
ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับทั่วโลกนะครับ ที่ร่วม นะครับ การสมทบทุนนะครับศาลาอเนกประสงค์เพื่อการศึกษาอำเภอขวาวศรีนรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ นะครับในครั้งนี้นะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จงดลบันดาลนะครับให้ครอบครัวของผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับมีแต่ความสุขสมหวังนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับคิดเงินขอให้ได้เงินนะครับคิดทองก็เอาเงินไปซื้อเอาทองนะครับก็จะได้ทองมาใช้นะครับ ถ้าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับแต่ถ้าอยากถูกสองตัวสามตัวก็เอกชนนะครับ
ครับต้องบอกแอน
อ๋อครับ นะครับก็ตามนั้นนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่ต่างประเทศนะครับคุณแม่นะครับผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ต่างแดนก็ขอให้ถูกรางวัลแจ็คพอตและนำเป็นเงินไทยเข้ามาในประเทศนะครับ
สาธ
มันมีไหมรางวัลแจ็คพอตที่ผมพูดไปนี่ทุก
ุ
นี่ครับ
มีไหมมีนะ
ครับ
ยังมีอยู่นะพี่
ห้าเสียงแล้วครับ หาเสียงอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ครับอวยพรอวยพร
ใกล้ใกล้ใกล้เลือกตั้งนะ
อวยพรอวยพรให้แม่แม่อยู่ต่างประเทศได้ถูกรางวัล
นึกว่า นึกว่าจะเลือกตั้ง
รางรางวัลลอตโต้มีพี่ลอตโต้มีไหม ลอตโต้มีไหมครับประเทศไหนมีลอตโต้บ้าง ไหนใครรู้บ้าง เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศมีใครรู้จักบ้างครับ รางวัลลอตโต้ยังมีอยู่ไหมครับ
มี
อ่ะขอให้เอฟซี
นะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับต่างประเทศนะครับถูกรางวัลลอตโต้นะครับ เป็นร้อยล้านพันล้านเด้อสาธุสาธุสาธุแล้วเอามาส่งให้ผมนะครับ
สาธุสาธุ
เอามาแบ่งผมเด้อ
เอามาอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อนมีอะไรอีกมาเห็นแวบๆนะครับ
อืม
แวบๆอิสระพลังมด อิสระพลังมดอะไรเนาะนี่ ห้าร้อย นะครับทำบุญ ยายป้อมพลังมด เพิ่มเพิ่มไปเท่าไหร่ยาย
อ่ายายป้อมพลังมดนะครับหลังจากที่ได้ฟังยอดแล้วนะต่อมาอีกนะครับต่อยอดเข้ามาอีกนะครับ
ผ่านคุณอิสระ
ผ่านอิสระพลังมดมาอีกนะครับ ห้าร้อย ล้านบาทนะครับสาธุ
สา
สาธุ
สา
สาธุอนุโมทามินะครับ อ่ะขอยืมไปร้อยหนึ่งยืมร้อยหนึ่ง ขอยืม อ้าวขอยืมไปร้อยหนึ่งอ่ะยืมกันแล้วยืมกันแล้ว อ๋ออยู่นี่มีกระเป๋ามีโอ้ตายแล้วเราก็ลืมไปแล้ว
ทอดเมียมาได้เนาะ
เพิ่นเสียไว้เสียงเมียได้หันเนาะ
โอ้ยเอาไปแลกเมื่อกี้ไงแลกไอ้ซื้อแบตเตอรี่เมื่อกี้เนี่ยสาธุสาธุนะครับห้าร้อยล้านนะครับแม่ นะครับขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ
สาธุสาธุ
ทนายสักกรินนางวงสาธุกับ เอฟ ซี พลังบุญทุกๆท่านครับสาธุเช่นกันครับ
ครับขอบคุณอิสระพลังมดนะครับผ่าน
ครับ
ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับของยายป้อมพลังมด
อืม
นะครับขอบคุณมากครับนะครับดูอยู่ไม่เห็นนะครับ
ร้อยสิบแปดท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่นะครับเป็นสักขีพยานกันวันนี้นะครับเราได้ยอดต้นกันทั้งสองวันนะครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเป็นเงินจำนวน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย สิบเก้า บาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับเดี๋ยวก็บอกว่าล้านเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่า
สาธุ
นะเรายักยอกอยู่นะพี่นะ เอาตามจำนวนนะครับตัวเลขกลมๆเนาะมันน่าจะเป็นตองห้าไปเลยนะในเมื่อมันตองห้าน่าจะมีอีกห้าห้าห้าเนาะกันต้องเป็นกอไก่แม่อากาศนอนเนนแล้วก็พนามมุนโทกลันนะ น้องทันตะวันขา กันกันในคำนี้นะต้นกันคำนี้คือกอไก่แม่อากาศนอนเนนทอนามบุญโทกลันนะคะ สิ้นนะครับ นะหลังจากต่อยอดเข้ามาอีกเป็นเงินจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกพันสิบเก้า ล้านบาทนะครับสาธุ
สาธุ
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 สาธุอนุโมทามิ
สาธุ อนุโมทามิ
สแตมแอนใบตอง เอฟ ซี พอตอ โอนห้าร้อยบาทแล้วสาธุสาธุนะครับ เป็นสุขสันต์บริโนอนนะมั้งมาโอนเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะ เอาสอดแจ้งเนาะอย่าว่ากันเนาะ
เออลุงสอดไปเราจะไปนอน
ฮะคือว่าจังสันบัด
สอดผู้เดียวเลย
เออลุงสอดผู้เดียวเด้อ
นะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับลงไลน์ได้เลยพี่นะครับแจ้งยอดเรียบร้อยนะครับห้าหมื่นหกพันสิบเก้า
ไลน์นี้ ไลน์นี้ลบเลยใช่ไหม โอเคค่ะเอฟ
บาทนะครับห้าหมื่น
ซี
ห้าหมื่น
หกพันสิบเก้า บาทนะครับเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับ
ห้าหมื่นหกพันสิบเก้าบาทนะคะ
ขอบคุณแอดทานตะวันขอบคุณแอดดำรง
นะ
นะครับถ้านอกเหนือจากนี้นะครับโอนเข้าบัญชีเพื่อ
ด้วยนะคะ เอฟ ซี ช่องลุง
เดี๋ยวนะ
การศึกษา
เดี๋ยวนะยอดวันนี้เท่าไหร่ชิด
เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ
เอาชัวร์ๆวันนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันนะคะพรุ่งนี้เราจะเดิน
ต้องให้ชิดเป็นคนถือเพราะชิดเป็นคนนับ
ครับ
ทางไปที่จังหวัดสุรินทร์
ถ้าเกิดไปถึงวันนั้นแล้วนับแล้วมันขาดเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อผมอีก
เป็นคน
โอเคสำหรับ
เป็นคนรับผิดชอบใช่ไหม่
ใช วันนี้เขาต้องรับผิดชอบ
โอเค
นี่นะคะ good night จ้าบ๊ายบาย
วันนี้เขารับผิดชอบ เอาไปถือไว้เด้อคอยไม่รับเด้อ
ไม่บ่รับเด้อ
โอ้ยนับแล้วถ้าเกิดมันไม่ครบล่ะ
ถ้าเกิดมันประคบล่ะ
ลุงได้สติ๊ก
อ้าว
ห้าห้าสิบสี่จุดเก้า ยู เอส
โอ้ขอบคุณครับคุณสมรใช่ไหม
รวมทั้งหมด
โอ้ขอบคุณครับ
ยอดวันนี้นะครับได้สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า
อ่ะสี่หมื่นสิบบาท
สี่หมื่นกับสิบเก้าบาท
เก้า
ได้เก้าไม่เกี่ยว
สิบ
เก้าเก้ามา
กับเก้าของ
สิบใช่ไหม
จากงวดที่แล้ว
วันนั้นอ่า
อ๋อสี่หมื่นกับสิบบาท
สี่หมื่นกับสิบบาท อ่า โอ้ยครบบ่เนาะ
เก้าเก้าของงวดที่แล้วเก้าของงวดที่แล้ว
ครบบ่เนาะครบบ่เนาะ
ปึกละสองหมื่นน่ะ
สี่หมื่นสิบบาทเด้อเสียเด้อ
สี่หมื่นสิบบาทนะ
เออกันเขากันบ่ได้เลยมาซอยกันนับใหม่เลยนะ
ลุงคะลบไลฟ์เหรอ
ถ้ามันแดงก็ลบเลยครับลบเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรารอประมวล
เออรอประมวลกัน
เดี๋ยวรอประมวล เอานับอีกไหมพ่อนับอีกไหมพ่อ
ไม่มั่นใจนะครับนะทุกคนเป็นสักขีพยานนะเงินนี้จะไม่ถูกออกไปไหนนะครับไม่ออกไปไหนนะถ้าพรุ่งนี้
ครับ
มะรืนนี้เราไปนับถ้าไม่ถึงสี่หมื่นสิบช่วยกันนะ
ครับ ครับลุงพลรับผิดชอบ
ลุงพลรับไป
เดี๋ยวส่องไว้ก่อนส่องไว้ก่อนมีใครบ้าง
แต่แต่
ใครถือเงินคนนั้น
มันเป็นประเพณีปฏิบัติ
ถูกต้อง ใครถือเงินคนนั้น
ครั้งก่อนบอกจริงๆนะครับ ไปพิษณุโลกขาดสองพันแปด
ลุงต้องเช็คก่อนนะ
ขาดสองพันแปดนะ
ก่อนจะรับต้องนับก่อนนะ
ลุงต้องเช็คก่อนนะ
เอาเดี๋ยวดูก่อนนะเว้ย
มันเป็นธรรมเนียมเออมันเป็นธรรมเนียม
เออ
ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าทำเยอะได้เยอะนะครับ
ก่อนจะรับต้องนับก่อนเอา เอา
ขอบคุณนะครับคุณนภามหาชัยนะครับเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเอา
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
มาประกาศอาจจะนั่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณเอฟ ซีนะครับ